ไกลออกไปจากตัวเมืองมีบ้านของคุณลุงหนวด
เหม็นขี้วัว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  เหม็นขี้วัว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  คุณพ่อกำลังทำอะไรเหรอคะ ใบปอขอทำด้วยได้ไหม
พ่อเขาช่วยลุงทำบ่อ Biogas อยู่นะหลาน
Biogas คืออะไรคะ
Biogas หรือก๊าซชีวภาพ ได้จากการหมักและย่อยสลายสารอินทรีย์ อย่างบ่อที่พ่อหนูกำลังทำอยู่ เป็นบ่อที่ลุงเอาขี้หมูขี้วัวที่มันเหม็นๆนี่ละ เอาไปใส่ไว้ในบ่อ แล้วปิดไว้ไม่ให้มีออกซิเจนเข้าไป ไม่นานก็จะได้แก๊สมีเทนออกมา แก๊สมีเทนนี่ดีนะ ติดไฟง่าย ใช้หุงข้าวทำกับข้าวได้ด้วยนะ
แต่ถ้าบ่อเกิดระเบิดขึ้นมาล่ะคะคุณลุง
นั่นละที่ต้องระวัง ถ้ารู้จักตรวจดูบ่อบ่อยๆ ก็ไม่ระเบิดหรอก ต้องดูให้ดีว่ามีตรงไหนรั่วบ้างไหม ถ้ามาเห็นอีกทีรอยรั่วเต็มไปหมด นั่นแหละอันตราย ต้องรีบหนีไปไกลๆเลยนะ ยิ่งอยู่เหนือลมยิ่งดี ข้อสำคัญที่ลุงใส่ใจอยู่เสมอ คือต้องไม่สร้างประกายไฟใกล้บ่อนะ กันไว้ดีกว่าแก้
คุณลุงหนวดนี่สุดยอดไปเลย
<laughs> ทีนี้มาดูท่อ เห็นท่อยาวๆนั่นไหม แก๊สจะถูกส่งไปตามท่อนี้แหละ นี่ลุงต้องหมั่นทำความสะอาดรอบๆบ่อด้วยนะ เศษใบไม้ใบหญ้าอย่าให้รกสกปรก นี่งูเงี้ยวเขี้ยวขอจะมาอาศัยอยู่ อันตรายไปแพร่ระเบิดเลยนะเออ เอ้า ไปไหนกันซะละ ปล่อยให้ลุงพูดสนาน
ใบปอใบพลู เดี๋ยวกับข้าวจะเสร็จแล้วนะ ไปเรียกคุณพ่อได้เลยจ้า
วายวายวายคุณแม่คุณแม่ คุณแม่รู้ไหม คุณแม่กำลังใช้ขี้วัวทำกับข้าว <laughs> ขี้วัวขี้วัว
หลังอาหารเย็น ใบปอและน้องออกมานั่งเล่นรับลมนอกบ้าน
คุณพ่อคะไหนคุณแม่บอกว่าบ้านคุณลุงไม่มีไฟฟ้า แล้วทำไมเปิดไฟได้คะ
ที่ว่าไม่มีไฟฟ้า คือไม่มีไฟฟ้าเข้ามาถึงที่บ้านจากใบปอ คุณลุงเลยต้องเอาแก๊สในบ่อนั้นมาทำไฟฟ้าใช้เอง
ขี้วัวอีกแล้วเหรอคะ
ฮ่าฮ่าใช่ใช่ นู่น มองไปทางนู้น ลูกเห็นโรงเรือนกับเครื่องข้างๆบ้านลุงไหม นั่นแหละ เครื่องทำไฟฟ้าจาก Biogas
ไฟฟ้าขี้วัว ขี้วัวอีกแล้ว ขี้วัวเหม็นๆมีประโยชน์ขนาดนี้เลยเหรอคะ
<laughs> อืม ขี้วัวเหม็นๆนี่แหละ เป็นประโยชน์มากเลย ใบพลูง่วงแล้ว ปะ ใบปอ เราไปนอนกันเถอะ